สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันที่เป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 OKJdum สนับสนุนโดย Line @AZSoccer ทายผลบอลโลกแบบคลาสสิก ร่วมสนุกได้เลยที่ @AZSoccer ไปกันที่คู่แรกเลย 2 ทุ่มตรงขวัญใจมหาชนอย่างสิงโตคำรามอังกฤษเนี่ยนะจะพบกับอิหร่านนั่นเองนะจ๊ะ โดยอังกฤษของเกรซเซาเกตประตูใต้เนี่ยนะไม่ชนะเลยจาก5นัดล่าสุดก่อนเข้าฟุตบอลโลกเสมอ3แพ้ 2 อิหร่านฟอร์มดีเฮ้ยชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ต่างกันชัดเจนนะเรื่องฟอร์มนะ แต่ไม่เคยเจอกันมาก่อนในฟุตบอลโลกเลยสำหรับคู่นี้นะ เอ้าตัวผู้เล่นที่เข้าไปลงสนามหน่อยก็ได้อังกฤษวันนี้ผู้รักษาประตูจากเอเวอร์ตันจอร์แดนพิกฟอร์ดแนวรับ 3 คนนะจอห์นสโตนฮาร์รี่มักวายแล้วก็เอริกไดเออร์วิงแบ็กขวาเป็นคิรันทิปเปียทางซ้ายเป็นลุคชอนะคู่มิดฟิลด์ใช้จูดเบลลิงแฮมเล่นกับเดคแคนไรส์และ 3 ตัวรุกมีโรฮิมสเตอร์ลิงบูกโยซาก้าและกัปตันทีมแฮร์รี่เดอะเฮอริเคนนั่นเองนะจ๊ะส่วนอิหร่านนะมายิดฮอสเซนีมิลัดโมฮัมมาดีอาริเลซาจาฮันชบัตนะแล้วก็วาฮิด อาริมีรีกองหน้าใช้เมดี้เทเรมีนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้อังกฤษบังคับชนะ 2 ประตูเพื่อนถึงจะโอเค 1 ประตู ไม่โอเคนะเจ็บแขนหนึ่งข้างหูอื้อไปฝั่งหนึ่งตัวชาไปแถบหนึ่งซึ่งจะนำดูแล้วอังกฤษดีกว่าชัดเจนทั้งชื่อชั้นทั้งตัวผู้เล่นในแนวลึกแต่ไม่น่ายิงทะลุอิหร่านถึง 2-3 ลูกได้จะดำว่าอิหร่านเองก็มีดีพอที่จะยันไว้อาจจะแพ้แต่แพ้ไม่ขาดเพราะฉะนั้นวันนี้มองไปที่ อิหร่านโอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำนะแล้วก็ YouTube OKJdum TikTok Jdumofficial ฝากติดตามมาได้ทุกช่องทางเลยนี่หอยหลอดนะเอามีความสุขสนุกกับฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 กันแล้วกันนะจ๊ะOKJdum ก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ไปเว้ย